ค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำนะคะวิธีการชวนเพื่อนของเรานะคะให้มาใช้แอป Shopee นะคะแล้วเราจะได้ coin กลับคืนมา30 coin นะคะ ชวนเพื่อนแล้วเราได้ coin ทำยังไงนะคะโอเคก็ให้เราพอเราเข้ามาที่หน้าแรก Shopee นะคะให้เรากดไปที่ฉันค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะจนเจอคำว่าชวนเพื่อนช็อปรับ30 coin ค่ะแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ พอเราคลิกเข้ามานะคะเขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะว่าคุณได้รับ Shopee Coin ทั้งหมด30 coin ต่อการชวนเพื่อนแต่ละครั้งมอบโค้ดรับเงินคืนส่วนลด170 บาทให้เพื่อนของคุณสำหรับการสั่งซื้อครั้งแรกและคุณจะได้รับ Shopee Coin หลังจากเพื่อนของคุณใช้โค้ดส่วนลดที่ได้นะคะก็โค้ดของเราก็จะอยู่ที่ข้างล่างนะคะก็ให้เรากดไปที่แชร์เลยตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกนะว่าเราจะส่งไปทางไหนนะคะหมูจะส่งให้เพื่อนทาง Line นะคะเราก็กดไปที่ Line ค่ะ แล้วเราก็เลือกเพื่อนที่เราจะแชร์ได้เลยก็กดแชร์ค่ะ เลือกห้องที่จะแชร์ก็แชร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็กลับมาที่หน้า Shopee จากนั้นนะคะก็รอเพื่อนของเราสมัครนะคะที่เราลองกลับไปที่ Line ก็จะมีข้อความแบบนี้นะคะแจ้งไปที่เพื่อนของเรา นะคะก็ประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการชวนเพื่อนที่เหลือนะคะก็รอเพื่อนของเรานะคะ ทำการ สั่งซื้อครั้งแรกกับ Shopee นะคะ แล้วเพื่อนก็จะได้รับโค้ดส่วนลดและเราก็จะได้คอยหลังจากที่เพื่อนของเราสั่งซื้อนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการใช้โค้ดส่วนลด170 บาทเครื่องของเพื่อนกันบ้างนะคะอันนี้เพื่อนของเรานะคะก็ทำการกดสินค้าแล้วเรียบร้อยนะคะก็ตั้งค่าเวลาการจัดส่งนิดนึงนะคะโอเคจากนั้นนะคะก็เลือกโค้ดส่วนลดได้เลยค่ะ ซึ่งเครื่องของเพื่อนนะคะก็กดส่วนลด170 บาทไปแล้วนะคะซึ่งลืมอัดมาให้นะคะถ้าเกิดใครนะคะเป็นครั้งแรกนะก็สามารถพิมพ์โค้ดส่วนลดนะคะที่เราได้จากเพื่อนพิมพ์แบบนี้ช่องตรงนี้ได้เลยนะคะจากนั้นก็กดใช้โค้ดซึ่งเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะว่าโค้ดอันนี้เหมือนถูกใช้ไปแล้วก็คือโค้ด170 บาทตรงนี้นั่นเองค่ะพอเรากดโค้ดเสร็จแล้วนะคะก็เลือกโค้ดส่วนลด170 บาทตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะคะก็กดปุ่มตกลงค่ะหลังจากที่เพื่อนของเรากดปุ่มตกลงนะคะเพื่อนของเราก็จะได้โค้ดส่วนลด170 บาทนะคะเดี๋ยวเพื่อนของเรานะคะจะทำการ เลือกแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อนๆนะคะจะเห็นได้เลยว่าเพื่อนของเราได้โค้ดส่วนลด170 บาทแล้วเรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะเราก็กดปุ่มสั่งสินค้าได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สั่งใน Shopee เป็นครั้งแรกนะคะเขาก็จะขึ้นแบบนี้มานะคะก็คือให้เราเลื่อนจิ๊กซอว์ซ้ายมือนะคะเลื่อนมานะคะจนมาถึงจุดต่อตรงนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยได้เลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสั่งซื้อครั้งแรกใน Shopee นะคะสำหรับเครื่องของเพื่อนเรานะคะ ค่ะพอหลังจากที่เพื่อนของเราสั่งสินค้านะคะแล้วเพื่อนของเราพอได้รับสินค้าแล้วปุ๊บเราก็ทำการกดยอมรับสินค้านะคะพอเพื่อนของเรานะคะกดยอมรับสินค้านะคะเราก็จะได้ coin แบบนี้เลยนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนจาก Shopee มาแบบนี้นะคะก็กดไปที่การแจ้งเตือนนะคะแล้วก็คลิกมาตรงนี้เลย เขาก็แจ้งเลยนะคะว่าคุณได้รับ Shopee Coin เป็นรางวัลในการเชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะ นี่เลยนะคะ รายละเอียดนะคะ ประวัติการชวนเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเพื่อนของเราคนนี้ใช้โค้ดแล้วนะคะ เราก็จะได้รับ 30 coin นะคะ จากการชวนเพื่อนเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการที่แบบว่าชวนเพื่อน เพื่อนได้โค้ดส่วนลด 170 บาท ส่วนเราได้ coin นะคะ ได้ coin 30 coin นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่หน้าแรกกันก่อนนะ จากเดิมหมูมี coin อยู่ประมาณ 149 coin นะคะ ที่พอเราได้เพิ่มมา 30 coin ก็จะได้ coin อยู่ที่ 179 coin ค่ะ